สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ PeaceBeWithYou เป็นรายการที่ส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์ผ่านเสียงเพลง ถ้อยคำหนุนใจ และถ้อยคำแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ค่ะ ดิฉัน ดร.จริยาสอนมยุรา จะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟัง 30 นาทีโดยประมาณนะคะ โดยจะนำเสนอข้อคิดคำแนะนำในการดำเนินชีวิตท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียดไปบ้างค่ะ คุณผู้ฟังคะ การดำเนินชีวิตของคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะปรับมุมมอง ปรับความคิด ปรับทัศนคติในการดำเนินชีวิตให้อยู่ร่วมกับเชื้อโควิด-19 กันได้บ้างแล้วนะคะ และที่สำคัญเราทุกคนต้องอยู่รอดปลอดภัยจากเชื้อโรคร้ายนี้ด้วยค่ะ ทีมงานเสียงสันติอธิษฐานเผื่อคุณผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นี้ ให้เราตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่ในความยากลำบากหรือมีทุกข์คนเดียวนะคะคุณผู้ฟัง ผู้คนมากมายในโลกนี้ก็มีความทุกข์ร่วมไปกับเราค่ะ ต่างกันที่ว่าแต่ละคนแต่ละครอบครัว แต่ละองค์กร แต่ละคริสตจักร แต่ละหน่วยงาน ระดับของความทุกข์ยากลำบากนั้นมีมากน้อยต่างกันไปค่ะ ช่วงนี้ทีมงานเสียงสันติขอส่งกำลังใจผ่านบทเพลงที่เตรียมไว้ให้กับคุณผู้ฟังก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้กันค่ะ ศาสนาจารย์ดร.มาโนช แจ้งมุขค่ะ ประธานสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย และผู้อำนวยการสถาบันพระคริสตธรรมกรุงเทพ BBS ค่ะ
พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้ข้าเดินทางชอบธรรมใกล้ชิด ข้าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร พระหัตถ์พระองค์ทรงจูงข้าไป บางคราวต้องผ่านความทุกข์มืดมัวบางคราวโศกเศร้าบางเกิดความกลัว บางคราวราบรื่นชื่นใจยินดี พระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ข้าขอพระเจ้าทรงจูงมือไป ไม่ว่า จะนำสู่ตำบลใด จะเกิดความทุกข์หรือสุขก็ดี พระหัตถ์พระเจ้าทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจ เดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที เต็มใจ เดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำ ทุกที
My peace I give unto you.
คุณผู้ฟังคะ เราอยู่ในช่วงเวลาของบุคคลแห่งสันติสุขกันแล้วค่ะ บุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้ก็คือ ศาสนาจารย์ดร.มาโนชแจ้งมุข ท่านเป็นประธานสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย เป็นประธานร่วมในกรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์แห่งประเทศไทย เป็นผู้อำนวยการสถาบันพระคริสตธรรมกรุงเทพ และเป็นอาจารย์สอนพระคริสตธรรมค่ะ ศาสนาจารย์ดร.มาโนช แจ้งมุข ไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียนค่ะคุณผู้ฟัง ท่านมารับเชื่อให้พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเมื่ออายุ 16 ปี ซึ่งเป็นคนแรกในครอบครัวนะคะ และในภายหลังครอบครัวของท่านก็มารับเชื่อพระเจ้า รวมกันแล้วทั้งหมด 30 คนค่ะ จึงกลายเป็นครอบครัวคริสเตียน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่านค่ะ ด้านการศึกษา ท่านจบระดับปริญญาตรี ด้านศาสนศาสตร์ BTH จากสถาบันพระคริสตธรรมกรุงเทพ BBS ค่ะ ระดับปริญญาโท ทางด้านศาสนศาสตร์ MDiv และ THM จากสถาบันศาสนศาสตร์ International Theological Seminary ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ และระดับปริญญาเอก ด้านพันธกิจศาสตร์ ดีมีน จากสถาบัน International Theological Seminary ประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นกันค่ะ ส่วนด้านประสบการณ์การทำงานนั้น ท่านเคยเป็นศิษยาภิบาล และก่อตั้งคริสตจักรพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรประชาคมภาค 12 สภาคริสตจักรในประเทศไทย เป็นศิษยาภิบาลและก่อตั้งคริสตจักรสร้างสรรค์สหกิจกรุงเทพ คุณผู้ฟังคะ ประวัติและประสบการณ์ของศาสนาจารย์ดร.มาโนช แจ้งมุข น่าติดตามและน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนั้น ศาสนาจารย์ดร.มาโนช แจ้งมุข ได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง ไปฟังกันค่ะ ในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you.
ในช่วงแรกเนี่ยเราก็ตกใจเหมือนกันแหละครับสิ่งที่เป็นพันธกิจอย่างที่เราทำอยู่เสมอเนี่ยก็ต้องมีการปรับกันอย่างรวดเร็วนะครับทางด้านครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่สิ่งที่รับผิดชอบหลักเลยแรกเนี่ยก็คือที่พระคริสตธรรมกรุงเทพซึ่งเป็นสถาบันที่สร้างผู้นำผู้รับใช้ของพระเจ้าและนักศึกษาเนี่ยได้อยู่ร่วมกันในหอพักอยู่ร่วมกันในสถาบันนะครับจะทำอย่างไรดีเราก็ประชุมปรึกษาหารือกันสุดท้ายต้องส่งนักศึกษากลับบ้านก่อนกำหนดและเปลี่ยนการศึกษาแบบ onsite เป็นออนไลน์เลยนะครับส่วนของสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยที่ได้ดูแลอยู่เนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องที่อยู่ในงานรับใช้ไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลองค์กรองค์การหรือแม้กระทั่งมิชชันนารีที่ทำงานอยู่นะครับถ้าไม่รีบกลับบ้านของตัวเองก่อนเนี่ยภัยพิบัติหรือการแพร่ระบาดครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบต่อพวกเขาหรืองานก็ได้พวกเราเป็นผู้นำเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะฮะเราต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อวางใจในพระเจ้าและก็ไม่ตื่นตระหนกนะฮะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นอาจารย์สอนเนี่ยเรารู้ประวัติศาสตร์คริสตจักรที่ผ่านมาเนี่ยเหตุภัยพิบัติเหตุร้ายแรงต่างๆเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว นะฮะแล้วมันเป็นเหมือนกับวัฏจักรของโลกของมนุษย์เนี่ยดังนั้นหากเราเป็นผู้ที่ตื่นตระหนกเนี่ยคนที่อยู่ภายใต้เรารอบข้างเราเนี่ยตื่นตระหนกไปด้วยเหตุฉะนั้นเราต้องรีบปรับวิธีคิดทันทีเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้และเราสามารถอยู่กับมันได้ดังนั้นขอบคุณพระเจ้าครับสิ่งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอุปสรรคแต่ได้กลายเป็นอุปกรณ์ได้กลายเป็นพรนะครับในเวลาต่อมาสิ่งนี้มันเกิดแต่พระเจ้าก็จะให้มีหนทางที่จะสามารถก้าวข้ามหรือผ่านไปได้เหมือนกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาและพยายามเชียร์และท้าทายว่าทุกครั้งที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นนะครับคริสตจักรของพระเจ้าเป็นพระเอกเสมอเลยนะครับพระเจ้าใช้เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เพื่อคริสตจักรจะเข้มแข็งคริสตจักรจะยืนหยัดและคริสตจักรจะได้เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างแห่งสังคมครับ
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่า จากผลกระทบของโควิด -19 ซึ่งทำให้เกิดจุดเปลี่ยนของการดำเนินชีวิตในหลายด้านด้วยกันนั้น ศาสนาจารย์ดร.มาโนช แจ้งมุข มีการปรับตัวปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตด้านใดบ้าง และอย่างไร ไปฟังกันค่ะ
เราในฐานะที่เป็นคริสเตียนด้วยเป็นผู้นำด้วยเนี่ยอันดับแรกก็คือต้องเรียนรู้ที่จะไว้วางใจพระเจ้ารู้ว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่มีอะไรที่นอกเหนือการควบคุมขององค์ผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับนะในฐานะที่เรามีความเชื่อแล้วก็หนุนใจภรรยาบุตรธิดาลูกหลานของเรานะครับให้เรียนรู้ที่จะเชื่อและไว้วางใจในองค์ผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันนอกจากส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งความช่วยเหลือนะครับไปยังคนรอบข้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ร่วมงานของเรานะครับนักศึกษาที่อยู่กับเราและก็ทั้งผู้รับใช้พระเจ้าในสังกัดสหกิจคริสเตียนยิ่งกว่านั้นอีกครับเนื่องจากผมอยู่ในกปท.ด้วยนี่นะครับก็มีการส่งความช่วยเหลือไปยังผู้รับใช้พระเจ้านะครับในสังกัดอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นสภาคริสตจักรในประเทศไทยหรือสหคริสตจักรแบปติสต์นะครับเป็นระบบเลยนะครับเท่าที่เราจะสามารถทำได้นักศึกษาเองนะครับเราก็จัดสรรทุนทรัพย์บางอย่างเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายกับพวกเขาเช่นอาจจะต้องกลับภูมิลำเนาหรือกลับไปอยู่ที่บ้านก่อนหรืออาจจะมีการปรับเรียนออนไลน์นะก็ช่วยค่าอินเทอร์เน็ตมีการสนับสนุนช่วยเหลือหรือผู้รับใช้พระเจ้าเองนะครับสหกิจก็ดีหรือในกปท.ก็ดีเนี่ยช่วยครอบครัวละ 1,500 บาทอย่างนี้นะครับสามารถจัดสรรและก็ช่วยเหลือกันและกันได้ในช่วงแห่งความยากลำบากและเราก็ผ่านมาได้จนถึงเวลานี้ครับ
ในวันที่โลกช่างว่างเปล่า
ในคืนที่ดูช่างเหน็บหนาวไม่มีแสงไฟ
ในวันที่โลกช่างโหดร้ายในวันที่จิตใจหวั่นไหว กับความมืดมน
แต่มีแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามา เป็นความหวังที่มีข้างในหัวใจ ช่วยนำ นทางให้ก้าวเดินข้ามผ่าน จนได้มาพบสิ่งที่สวยงาม
ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็น รักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไถ่ ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความหวัง
คุณผู้ฟังคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับชีวิตของศาสนาจารย์ดร.มาโนชแจ้งมุข ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 เชื่อว่าจะเป็นพระพรแก่คุณผู้ฟังมากมายเลยนะคะ ช่วงนี้ไปฟังประสบการณ์จากบุคคลทั่วไปที่ดำเนินชีวิตสู้วิกฤตไปกับเราค่ะ ไปฟังกันค่ะว่า พวกเขาเหล่านั้นต้องเผชิญกับเรื่องใดบ้าง และมีวิธีการในการแก้ปัญหา หรือหาทางออกให้กับชีวิตได้หรือไม่อย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
ผลกระทบที่ได้รับจากโควิดก็คือการเดินทางค่ะ การเดินทางเวลาไปไหนมาไหน เป็นการเดินทางที่ลำบากมากค่ะ ไม่ว่าเราจะไปไหนมันก็จะเป็นกังวลค่ะว่าสถานที่ที่เราไปนั้นมันจะปลอดภัยหรือเปล่า เราจะไปสัมผัสคนที่ติดเชื้อหรือเปล่าค่ะ นี่ก็เป็นกังวลสำหรับหนูเองนะคะ ส่วนเรื่องที่สองก็คือการเรียนค่ะ การเรียนของยุคโควิดคือการเรียนออนไลน์ค่ะ ซึ่งการเรียนออนไลน์เป็นเรื่องที่ลำบากทั้งอาจารย์และก็นิสิตค่ะ เพราะว่าการใช้ระบบออนไลน์นั้นเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคนบางคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือนิสิตเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแต่ละคนที่บ้านอาจจะไม่ได้สะดวกเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือว่าอุปกรณ์การเรียนนะคะ แล้วก็การปรับตัวของสองด้านนี้นะคะ ด้านแรกก็คือการไปไหนมาไหนเราก็คงต้อง save ตัวเองแล้วก็ save คนอื่นค่ะ เวลาไปไหนเราก็ใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยค่ะ เวลากลับมาจากสถานที่ที่เราไปนั้นก็ต้องรีบอาบน้ำหรือว่าล้างมือทุกครั้งหลังจากกลับมาจากที่นั่นค่ะ
ผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ที่ดิฉันได้รับก็คือ ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบวัยรุ่นทั่วๆไปค่ะ เพราะว่าต้องอยู่แต่ในบ้านเพื่อที่จะช่วยลดการที่จะไม่แพร่เชื้อ แต่ว่าดิฉันก็มีวิธีจัดการก็คือการดูคลิปดู YouTube ต่างๆที่เขาไปเที่ยวค่ะ
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou.
คุณผู้ฟังคะ ให้เราไปฟังศาสนาจารย์ดร.มาโนชแจ้งมุขกันค่ะว่า อาจารย์มีวิธีการจัดการกับตัวเอง มีวิธีการคิดให้กับตัวเอง มีความรู้สึกดีๆ ซึ่งยังมีความชื่นชมยินดี และสามารถมีสันติสุขในใจได้ ท่ามกลางสถานการณ์โควิด ได้อย่างไร ไปฟังกันค่ะ
เราขอบคุณพระเจ้านะครับอย่างที่บอกแล้วว่าแม้ว่าภัยพิบัติหรือความยากลำบากที่อยู่รอบตัวเรานี่นะครับเราสามารถเรียนรู้ที่จะสงบกับพระเจ้าคือไม่โฟกัสกับเหตุการณ์ไม่โฟกัสกับปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่าโฟกัสที่พระเจ้าก็คือว่ามีความมั่นคงในความเชื่ออยู่กับพระองค์และเมื่อมีความมั่นคงในพระองค์เนี่ยสันติสุขก็เกิดขึ้นในใจความวิตกกังวลความห่วงใยต่างๆเนี่ยมันก็เรียกว่าคลายหายไปนะครับบางทีหนุนใจพี่น้องนะครับให้มองภาพว่าบางคนเนี่ยเจอความทุกข์ยากลำบากมากกว่าเราอีกหรือในบางประเทศเนี่ยเจอหนักกว่าเราอีกเขายังอยู่ได้เลยดังนั้นพวกเราต้องอยู่กันให้ได้และก็หนุนใจกันและกันเชื่อไหมครับในช่วงโควิดบางทีไม่ได้เจอกันหน้าต่อหน้าเนี่ยแต่พระเจ้าประทานเทคโนโลยีใช่ไหมครับในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือ ไลน์ หรือ Facebook Live ช่องทางสื่อสารต่างๆเนี่ยทำให้เรามีโอกาสนะครับปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นกว่าเก่านะครับส่งคำหนุนใจคำอวยพรให้กำลังใจกันและกันมากขึ้นสันติสุขเกิดขึ้นในใจครับนะขอบคุณพระเจ้าจริงๆแม้กระทั่งผู้อาวุโสที่อายุมากนะครับคือติดโควิดนะฮะเราไปถึงเขาไม่ได้แต่ว่าเรามีเทคโนโลยีฮะเรามีเครื่องมือสื่อสารยุคใหม่ใช่ไหมครับเขาได้รับกำลังใจนะขอบคุณพระเจ้าครับนี่คือพระพรของพระเจ้าจริงๆครับในท่ามกลางความยากลำบาก
คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณกันแล้วนะคะ ช่วงท้ายรายการนี้ ศาสนาจารย์ดร.มาโนชแจ้งมุข มีถ้อยคำแห่งการหนุนใจมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ
อยากจะบอกกับพี่น้องว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอทุกเหตุการณ์นะครับพระเจ้าสามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นสิ่งดีได้พี่น้องครับวันนี้เราปรับทัศนคติกันใหม่เลยนะครับมองที่พระเจ้าและมั่นคงในพระองค์และฉวยโอกาสที่จะให้เหตุการณ์นี้นะครับเป็นโอกาสที่เราจะรักพระเจ้ามากขึ้นยำเกรงพระองค์มากขึ้นรับใช้พระองค์มากขึ้นและใช้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นพรแก่พี่น้องมากขึ้นผมเชื่อว่าเมื่อเรา ได้ปรับตัวเองก่อนแล้วนะครับเรามีกำลังใจและมีความสุขเราจะสามารถเผื่อแผ่และส่งต่อความสุขนี้ไปยังคนรอบข้างได้เพราะเรามีพระเจ้าใช่ไหมครับเมื่อเรามีพระเจ้าเนี่ยคนอื่นก็จะมองเห็นเราว่าทำไมเราอยู่ได้ทำไมเรายิ้มสู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเรารู้ว่าพี่น้องหลายคนอาจจะได้รับผลกระทบเรื่องการติดเชื้อด้วยนะครับบางคนสูญเสียผู้เป็นที่รักไปในช่วงโควิดในรอบปีที่ผ่านมาที่มันระบาดหนักนะครับหรือบางคนสูญเสียธุรกิจการงานต้องปิดกิจการไปนะครับแต่ว่าเมื่อเหตุการณ์นั้นผ่านไปพระเจ้าค่อยๆเราอะไรครับประทานโอกาสใหม่ช่องทางใหม่เป็นการเล้าลมใจให้กำลังใจแก่กันและกันวันนี้หลายท่านค่อยๆกลับฟื้นคืนมาผมเชื่อนะครับเหมือนโยบฮะใช่ไหมฮะเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นกับโยบนะครับด้วยความยากลำบากแต่ท้ายที่สุดเมื่อโยบยืนหยัดอยู่ในพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าอวยพร2เท่าใช่ไหมฮะ2เท่าโยบบทที่1กับบทที่42ต่างกันเลยครับภัยพิบัติผ่านไปแล้วพระพรจะมาถึงท่าน2เท่าสำหรับพี่น้องคริสเตียนและสำหรับพี่น้องที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับผมอยากจะส่งกำลังใจว่าพระเจ้าที่เราเชื่อและไว้วางใจนะครับพระองค์ทรงล่วงรู้เหตุการณ์ต่างๆหรือควบคุมอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆในโลกนี้พระเจ้าเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นสิ่งดีเสมอทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นสงครามไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติจากโรคระบาดหลังจากนั้นนะครับมีผลดีตามมาเสมอเลยดังนั้นขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกท่านว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงอยู่และควบคุมอยู่เหนือเหตุการณ์ทุกอย่างองค์พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่าอย่าให้ใจของท่านหลายวิตกเลยจงวางใจในพระเจ้าและจงวางใจในเราด้วยดังนั้นหนุนใจพี่น้องครับมาวางใจพระเจ้าและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะช่วยท่านให้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาและความยากลำบากไปด้วยกันกับเราครับ
คุณผู้ฟังคะ วันนี้หมดเวลาของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou แล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ค่ะ ทางรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ต้องขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดร.มาโนช แจ้งมุข ประธานสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย และผู้อำนวยการสถาบันพระคริสตธรรมกรุงเทพ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ให้ข้อคิดดีๆ พร้อมส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟัง ผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาแบ่งปันเรื่องราว การดำเนินชีวิตให้เรารับทราบและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันได้นะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 สะดวกส่งมาที่อีเมลก็ได้นะคะ bop@voiceofpeace.org ค่ะ หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข 053-242-654 และหมายเลข 053-260-627 ค่ะ ทางทีมงานจะส่งมอบของที่ระลึกไปให้ทุกท่านเลยนะคะ พร้อมบทเรียนที่เสริมสร้างชีวิตและกำลังใจ ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ ชีวิตของเราอาจจะกำลังเผชิญกับปัญหา ความทุกข์ยากลำบากต่างๆ จนเราเองรู้สึกสับสน วุ่นวาย และพยายามแก้ไขปัญหา พึ่งกำลังของตัวเองจนรู้สึกเหนื่อยล้า อย่าให้เรามองว่าปัญหาเป็นสิ่งเลวร้ายค่ะ เพราะจะทำให้เรามีใจที่ขมขื่นและรู้สึกกลัวที่จะเผชิญ แต่ขอให้เรามอบทางเดินของเรานั้น มอบธุรกิจ การงาน การเรียน ครอบครัว ต่อพระเจ้าค่ะ ให้เราเปิดใจกับพระองค์ บอกถึงปัญหาความทุกข์ใจนั้นต่อพระองค์ และโดยพระเจ้าเราจะสามารถเดินผ่านความยากลำบากนั้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในปัญหานั้นๆ มีการดีซ่อนอยู่ค่ะ เพราะว่าพระทัยของพระเจ้าต้องการให้เราประสบความสำเร็จในทุกสิ่งค่ะ เราจะมีความเจริญรุ่งเรืองด้านครอบครัว เจริญรุ่งเรืองด้านการงานและการเงิน พระเจ้าจะให้งานของเราเป็นงานที่เกิดผลมากและมีประสิทธิภาพสูงค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะ ทุกปัญหามีพระพรซ่อนอยู่ค่ะ วันนี้ดิฉันดร.จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ และบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำหนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอด แต่ฉัน เห็นแล้ว บ่วงมาร วางไว้ ทุกภัย หลายอย่าง ตามทาง ฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึง คลาดแคล้ว พ พระองค์นำฉัน กลับบ้าน พระคุณสอนให้ ใจฉัน ยำเกรง เร่งให้ ความกลัว ต้องหนี พระคุณ อันเลิศ ประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มี มู่มาน ได้ใช้ พระเจ้า ประทานแต่สิ่ง ที่ดี พระธรรม ให้มี ความหวัง พระองค์คุ้มครอง ป้องกัน ทุกที เมื่อมี สิ่งชั่ว บีทา เมื่อเรา ได้ไป อยู่เมืองสวรรค์ ชาตินานนับหลายพันปี ยังมี เวลา ร้องเพลงสรรเสริญเท่ากัน กับเมื่อ เริ่มต้น พระคุณ พระเจ้า นั้นแสน ชื่นใจ